สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราช่อง Love Animal ค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพาเด็กๆค่ะ ไปตรวจโรคเชื้อราแมวที่คลินิกนะคะ ตอนนี้เรากำลังพาน้องนั่งรถไปที่คลินิกค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่คลินิกกันแล้วนะคะ โรคเชื้อราจากแมวคืออะไร เชื้อราจากแมวเป็นโรคที่พบได้บ่อย เชื้อราจากแมวเป็นเชื้อที่อาศัยอยู่ในผิวหนังของสัตว์ เช่นแมวค่ะ อาจจะไม่ก่อให้เกิดโรคที่อันตรายนะคะ แต่ก็จะติดต่อมายังคนได้ผ่านการสัมผัสค่ะ อาการของโรคเชื้อราจากแมวนะคะ ส่วนมาก แมวขนยาวก็จะมีความเสี่ยงต่อโรคนี้มากกว่าแมวขนสั้นค่ะ เราเลยพาน้องมาตรวจเพาะเชื้อที่คลินิกค่ะ โดยการตรวจหาเชื้อราจากแมวนะคะ คุณหมอก็จะใช้ไฟฉายแสงไปที่ผิวหนังบนตัวของลูกแมวนะคะ เพื่อตรวจดูว่าที่ผิวหนังของแมวนั้นมีเชื้อมากน้อยแค่ไหนค่ะ สำหรับวิธีดูแลรักษานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการรักษาอาการโรคเชื้อราจากแมวนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าการรักษานั้นเราจะรักษาแบบไหนกันบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Love Animal ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดดูกดชมและกดเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ